ครับ นอกจากความน่าตื่นเต้นของระบบ Matrix ของ TVI Express แล้วเนี่ย ที่จริงเขายังมีคอนเซปต์อะไรดีๆอีก 3 เรื่อง ที่ยิ่งช่วยส่งเสริมให้ระบบ Matrix ของเขาเนี่ยยุติธรรม แล้วก็เป็นทีมเวิร์กกันมากเข้าไปอีกนะครับ นั่นก็คือ 1. ระบบตามผู้นำคุณไปนะครับ ก็คือว่า พอคุณหลุดจากกระดานใด ๆ แล้วเนี่ย คุณก็จะตามไปที่กระดานที่ผู้นำหรือสปอนเซอร์ของคุณอยู่ นั่นก็หมายความว่าทุกคนในทีมเดียวกันเนี่ยจะช่วยๆดึงกันไปครับ แต่ถ้าสปอนเซอร์ของคุณเป็นประเภทที่ไม่ work คือไม่ช่วยทำงานแล้วก็ไม่หาสมาชิกนะครับ คุณก็จะขยับไปอยู่ในบอร์ดของสปอนเซอร์ของสปอนเซอร์ของคุณแทนครับ คุณก็ข้ามหัวเขาไปเลยนะครับ ระบบที่2นี่ก็คือระบบที่เขาโยน downline ให้ครับ คือว่าถ้าเกิดคุณติดปัญหาจริงๆ ไม่สามารถที่จะหาสมาชิกใหม่ได้เลยเนี่ย สปอนเซอร์ของคุณเนี่ยก็สามารถที่จะโยนสมาชิกที่เขาหามาได้เนี่ยให้คุณได้นะครับ อันนี้เป็นการช่วยเหลือกัน เพราะว่าสปอนเซอร์ของคุณก็อยากให้คุณหลุดจาก Traveler Board ใช่ไหมครับ เพื่อที่จะได้ไปดันเขาขึ้นเลเวลใน Express Board ไงครับ แต่ที่จริงผมก็ไม่ได้สนับสนุนให้นั่งรอแบบนี้นะครับ upline ของคุณอาจจะไม่โยนมาก็ได้ เพราะฉะนั้นคุณจึงไม่ควรรอครับ ควรจะทำงานเองครับ ผมไม่สนับสนุนให้ใครมากินแรงใครครับ ส่วนระบบที่ 3 ก็คือระบบกระโดดข้ามก็คือว่า ในการขยับเลเวลเพื่อจะจัดเรียงสายงานใหม่ตอนที่แตกบอร์ดเนี่ย คุณสามารถที่จะกระโดดข้ามคนที่อยู่เลเวลสูงกว่าคุณได้เลยครับ อย่างที่เห็นในรูปมาในวิดีโอก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยนะครับ ถ้าคุณมีสมาชิกติดตัวมากกว่าเขานะครับ อันนี้ก็จะช่วยให้คุณ เพื่อจะเป็นการช่วยคนขยันให้ประสบความสำเร็จเร็วขึ้นครับ ทีนี้เรามาพูดถึงรายได้ต่อเนื่องนะครับ ซึ่งเป็นรายได้หมวดที่ 2 ของ TVI Express นะครับ อธิบายได้อย่างนี้ครับ พอคุณสมัครเป็นสมาชิก TVI Express นะครับ บริษัทเขาก็จะเก็บ record ว่าคุณแนะนำใครมาบ้าง จัดเรียงเป็นโครงสร้างสายงานเหมือนกับธุรกิจ MLM ตัวอื่นๆทั่วไปแหละครับ แต่ไม่ใช่ Matrix นะครับ ผมหมายถึง Recruitment Tree หรือว่าผังโครงสร้างองค์กรของคุณนะครับ ทีนี้ พอคุณหลุดจาก Express Board เป็นครั้งแรกเนี่ย คุณก็จะเริ่มที่จะได้รับสิ่งที่เรียกว่าค่าคอมมิชชั่นครับ นั่นก็คือว่าคุณจะได้รับค่าคอมมิชชั่นเนี่ยประมาณ 5-10% จากค่าสมัครสมาชิกของคนที่เข้ามาอยู่ใต้องค์กรของคุณครับ ไม่จำกัดชั้นลึกด้วยนะครับ ไม่ว่าสมาชิกใหม่เนี่ยจะอยู่ลึกลงไปกี่ชั้น พอคุณเมื่อลูกทีมคุณเนี่ย สมัครคนใหม่เข้ามาเนี่ย คุณก็จะได้คอมมิชชั่นจากบริษัทครับ ทีนี้ 5% หรือกี่เปอร์เซ็นต์ก็ขึ้นอยู่กับตำแหน่งของคุณครับ แล้วตำแหน่งได้มายังไงล่ะครับ ก็มาจากการที่คุณช่วยให้คุณหลุด จากกระดาน Express Board มากี่คนไงครับ ยิ่งมากตำแหน่งก็ยิ่งสูง ยิ่งได้ค่าคอมมิชชั่นมากมากเปอร์เซ็นต์ขึ้นครับ คอมมิชชั่นก็คือส่วนแบ่งรายได้จากบริษัท เมื่อสมาชิกภายใต้องค์กรของคุณหาสมาชิกใหม่ๆเข้ามา สมาชิกใหม่เหล่านั้นก็จะจ่ายค่าสมัคร 9,500 บาทใช่ไหมครับ บริษัทก็จะแบ่งเงินจำนวนนั้นให้คุณด้วย และไม่ว่าสมาชิกใหม่ๆที่ว่านั้นน่ะจะไปหาสมาชิกคนอื่นๆเข้ามาอีก ลึกลงไปหลายชั้น คุณก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นจากทุกๆคนในองค์กรของคุณโดยไม่จำกัดชั้นลึกเลยครับ ส่วนตำแหน่งงานก็มีอย่างนี้นะครับ มีตั้งแต่ Associate Silver Gold Diamond International Diamond Platinum ไปจนถึง Presidential Associate ครับ ตอนที่คุณหลุดจากกระดาน Express Board เป็นครั้งแรกเนี่ย คุณจะได้รับตำแหน่ง Gold นะครับ ซึ่งก็จะได้รับคอมมิชชั่น 5% จากการสมัครสมาชิกภายใต้องค์กรของคุณทั้งหมดครับ นั่นก็คือประมาณหัวละ 12.5 เหรียญครับ และถ้าคุณทำตำแหน่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆ คุณก็จะได้รับคอมมิชชั่นมากขึ้นอย่างที่เห็นในภาพนะครับ ตำแหน่งสูงสุดก็คือ Presidential Associate ครับ ถ้าคุณมาถึงจุดนี้ได้เนี่ย คุณก็จะได้รับส่วนแบ่งที่เรียกว่าโบนัสทั่วโลกนะครับ โดยบริษัทจะกันเอาเงิน 2% ของรายได้ของทั้งบริษัทมากองตรงกลาง แล้วก็แบ่งให้กับคนที่เป็น Presidential Associate ทุกๆ คนเท่ากันครับ ทีนี้รายได้หมวดสุดท้ายผมว่าก็น่าสนใจนะครับ ที่ผมชอบก็คือว่าระบบ Incentive ของเขาเนี่ยออกแบบมาเพื่อที่จะสนับสนุนคนที่ช่วยเหลือคนครับ นั่นก็คือเขาดูจากว่าคุณช่วยให้คนหลุดจาก Express Board ได้กี่คน ไม่สนใจนะครับว่าคนที่คุณช่วยเขาจะเป็นใคร ไม่จำเป็นต้องเป็น downline ติดตัวของคุณนะครับ อาจจะเป็นใครก็ได้ในสายงานได้ทั้งนั้นครับ เพียงแค่คุณช่วยให้คนหลุดจาก Express Board เพียงแค่ 3 คน คุณก็จะได้รับรางวัลพิเศษเป็นโน้ตบุ๊กครับ ถ้าคุณช่วยได้ 10 คน บริษัทก็จะพาคุณไปท่องเที่ยวทริปยุโรปพร้อมกับครอบครัว โดยออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมด ทั้งเรื่องที่พักตั๋วเครื่องบินโปรแกรมทัวร์ หรือถ้าไม่อยากท่องเที่ยว จะเปลี่ยนรางวัลเป็นเพชรที่มีมูลค่าเท่ากันก็ได้ครับ สุดยอดเลยครับ ส่วนผมเนี่ยเล็งอันนี้ครับ ถ้าคุณช่วยได้ 25 คนนะครับ มันก็ไม่เยอะนะ บริษัทแจกรถยนต์สุดหรูครับ Mercedes-Benz BMW หรือไม่ก็ Audi ครับ ผมว่าผมทำได้แน่ๆเลยอันเนี้ย ส่วนอันถัดไปผมว่ายากหน่อย แต่ว่ามันก็น่าสนใจมากๆ ก็คือถ้าคุณช่วยให้คนหลุดจาก Express Board ได้ 50 คน บริษัทก็จะซื้อวิลล่าหรูๆ ให้คุณเป็นเจ้าของหนึ่งแห่งครับ ใช่ครับ ซื้อให้เลยครับ ไม่ใช่แค่ให้ไปพักนะครับ ซื้อให้คุณเป็นเจ้าของเลยครับ วิลล่าสุดหรูที่ไหนก็ได้ในโลกที่เขากำหนดไว้นะครับ ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยผมคงได้แต่ชะเง้อมองนะครับ ถ้าคุณช่วยได้100 คนเนี่ย บริษัทก็ให้คุณเลือกเอาครับ ระหว่างเรือยอชต์สุดหรู หรือไม่ก็เครื่องบินเจ็ตส่วนตัวนะครับ ลองกลับไปคิดใหม่ดีๆนะครับ ธุรกิจนี้คุณต้องลงทุนอะไรบ้างนะครับ เพียงแค่ค่าสมาชิกตลอดชีพจ่ายครั้งเดียว 9,500 บาท ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือนอีกแล้วนะครับ ย้ำนะครับ หลังจากสมัครสมาชิกก็ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรอีกแล้ว แม้ไม่ทำอะไรเลยเนี่ย สิ่งที่ได้รับกลับมาจากการเป็นสมาชิกก็คุ้มในตัวอยู่แล้วนะครับ ในชีวิตนี้คุณจะไม่ไปพักโรงแรมหรือรีสอร์ทต่างจังหวัดสักครั้งเลยเหรอครับ นอกจากนั้นคุณก็ยังได้ส่วนลดจากการจองโรงแรมที่พัก รถยนต์เช่า หรือว่าตั๋วเครื่องบินในราคาถูก โดยการจองผ่านระบบ Back Office ของบริษัทนะครับ ผมเข้าไปดูมาแล้วครับ สุดยอดครับ ถ้าคุณทำงานเพียงเล็กน้อยนะครับ หาสมาชิก downline ได้สัก 2 คนนะครับ ภายในไม่นานเนี่ย คุณก็คงจะหลุดจาก Traveler Board แน่นอนครับ รับ 500 เหรียญไปเลยครับ ถ้าคุณจริงจังกับเรื่องนี้อีกสักหน่อยนะครับ หาคนมาเพิ่มสร้างทีมงานนะครับ ผมว่าค่าตอบแทน 15,000 เหรียญโดยไม่จำกัดรอบ ก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมใช่ไหมครับ ก็เห็นตัวอย่างกันมาแล้วไงครับ อย่างคุณสิทธิชัยผู้นำของเราไงครับ ภายใน 2 เดือนเขารับมาแล้ว 4 รอบ 2 ล้านบาท แล้วก็เร็วๆนี้ก็คงจะรับอีกรอบหนึ่งแล้วครับ ความแตกต่างอยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่ว่าพอมีโอกาสผ่านเข้ามาแล้ว คุณคว้ามันไว้หรือเปล่าครับ ถ้าคุณคว้ามันไว้ คุณลงมือทำอะไรสักอย่างหรือเปล่า มันต่างกันแค่นี้จริงๆครับ ถ้าคุณมีโอกาสแล้วคุณไม่คว้ามันไว้ มันก็เป็นเหมือนแค่อากาศแค่นั้นแหละครับ ลองคิดดูนะครับ ถ้าคุณสนใจครับติดต่อเข้ามานะครับ อย่าช้านะฮะ เพราะว่าโอกาสก็คือโอกาส มันเปิดเป็นช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นครับ แล้วมันก็หมดไป คุณจะรอโอกาสหน้าหรือโอกาสไหน สิ่งที่ดีที่สุดผ่านมาตรงหน้าคุณแล้วอ่ะ ถ้าคุณไม่คว้ามันไว้อ่ะ ผมก็คงช่วยอะไรไม่ได้จริงๆครับ สุดท้ายเนี่ยผมขอฝากคำพูดของโรเบิร์ต คิโยซากิ คนที่แต่งหนังสือเรื่องพ่อรวยสอนลูกนะครับ เขากล่าวว่าอย่างนี้ครับ คนจนหรือว่าคนที่ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ย หรือคนที่ไม่มีความสุขในชีวิตเลยเนี่ย คือคนพวกที่เขาใช้คำว่าพรุ่งนี้ก่อน หรือว่าคำว่าเอาไว้วันหลัง บ่อยที่สุดครับ เขาใช้คำพวกนี้บ่อยครับ แต่ถ้าเป็นคนฉลาดหรือคนรวยแล้วก็ เขาแค่ทำบางอย่างที่คนอื่นทั่วๆไปเนี่ยผัดผ่อนออกไปอ่ะ เขาเอามาทำครับ แค่นั้นเองครับ ด้วยความหวังดีครับ